สวัสดีจ้า บ่ายๆ แบบนี้เนาะจ้าเนาะ อาหารที่ขาดบ่ได้ก็คือส้มตำนี่ล่ะจ้า มาจ้า มื้อนี้ก็มีเครื่องเคียงก็มีหอยเชอรี่จ้า มีปูก็ใส่เครื่องเข้าไปจ้า มื้อนี้มีบักหุ่งจ้า ได้บักหุ่งมาก็เลยเพิ่นเอามาให้ ก็เลยมาสับๆ จ้า คิดพ้อส้มตำ มีขนมจีนก็ซื้อไว้จ้า มื้อเช้านี้ก็เลยซื้อไว้ มาจ้า มากินตำบักหุ่งนำกัน ส้มตำอร่อยๆ จ้า ขาดไม่ได้ค่ะช่วงนี้เนาะ มีขนมจีนก็อร่อยแล้วจ้า ระหว่างที่เราเลี้ยงหลานอยู่ เราก็เฮ็ดกินไปจ้า ทำกินไปแซ่บๆ จ้า ซิมเบิ่งพู้นน่ะ นัวๆ จ้า ใส่พริกแห้งเด้อจ้า วันนี้ใส่พริกแห้งเพิ่มนิดนึงก็ตัดความเค็มค่ะ เติมเข้าไปจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ ยั่วๆ จ้า เนาะ ของชอบค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของทุกคนค่ะ กินเมื่อไหร่ก็อร่อยนะคะ แซ่บๆ จ้า มากินนำกันจ้า